อยากเป็นหมอก็ต้องที่รามาธิบดี อุปกรณ์ก็ทันสมัยมีให้ใช้ฟรีๆ มีทุกคำตอบ เรื่องเรียนก็เน้นเรื่องเล่นก็เห็นว่าสำคัญไม่แพ้กัน สนุกทุกวันจะได้เรียนหมอรามา มาเรียนกันนะ มาเรียนด้วยกัน ไม่ต้องลังเลมาเป็นพี่น้องรามา มาเรียนกันนะ มาเรียนด้วยกัน มารวมทำฝันมาเป็นคุณหมอที่รามา
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาแพทย์กฤตินเวนุนันท์นะครับ ก็เป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ชั้นปีที่ ห้า นะครับ หลักสูตร Medical Program หก ปีนะครับ ก็คือหลักสูตรปกติเลยครับ ปี ห้า เนี่ยครับก็จะเป็นปีที่อาจจะต่างจากปี สี่ นิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยหลาย ๆ อย่างก็จะเป็นเนื้อหาค่อนข้างใหม่จากปี สี่ เลย แต่ว่าในของปี ห้า ของเราเนี่ยก็จะมีหมวดที่ค่อนข้างพิเศษ เช่น ortho ก็คือกระดูกและข้ออย่างเงี้ยครับ แล้วก็วน ER ก็คือไปอยู่ที่ ER ทำงานใน ER นะครับ แล้วก็จะมีวิชาย่อย ๆ อย่างเช่น forensic ก็คือวิชานิติเวชนะครับ ส่วนใหญ่ปี ห้า ของรามาธิบดีจะเป็น selective กับ elective ครับ ก็คือเป็นวิชาเลือกที่เราสามารถเลือกเรียนได้ว่าเราสนใจทางไหน หรือว่ายังขาดความรู้ตรงไหนอยู่ ก็สามารถที่จะไปเติมได้ครับ แล้วก็วิชา selective เนี่ยก็จะเป็นวิชาคล้ายๆกับวิชาหลัก แต่ว่าให้เลือกวอร์ดที่เราสนใจ แล้วก็ไปเรียนวิชานั้นคล้ายๆกับวิชาหลักเหมือนปี สี่ เลย แต่ว่าเนื้อหาก็จะเข้มข้นกว่า แล้วก็อาจจะเติมในส่วนที่ปี สี่ ไม่ได้เรียนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงนะครับ ก็มาถึงที่ห้องฉุกเฉินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าจะมีภารกิจอะไรให้เราทำในวันนี้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย นี่นะครับ เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ใส่แมสก่อนเข้าไปนะครับ เข้ามาดูกันเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าแผนกฉุกเฉินเนี่ยเป็นแผนกที่อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยเนื่องจากว่าความเร่งรีบของผู้ป่วยนะครับ ก็จะเห็นพี่ๆเขาแบบรีบๆกันทั้งพี่พยาบาลพี่ resident แล้วก็อาจารย์แพทย์อย่างเงี้ยครับ ก็มีเคสใหม่มาทุกคนก็จะเข้าชาร์จทันทีเลย เพราะว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในบางโรคนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีระบบที่เราเรียกว่าระบบการคัดกรองผู้ป่วยหรือว่า triage อะครับ ซึ่งระบบ triage เนี่ยก็จะแบ่งผู้ป่วยเป็น ห้า ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งก็จะขึ้นกับความเร่งรีบในการตรวจนะครับ อย่างเช่น triage หนึ่ง และสองเนี่ยก็จะเร่งรีบมากเนาะ จะต้องให้ผู้ป่วยได้รับการตรวจทันทีหรือว่าภายใน ยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็อย่างของเราก็จะมีห้อง resuscitation room หรือว่าห้องกู้ชีพเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีพี่แพทย์ประจำบ้านเนาะ พี่ extern ปี หก อย่างเงี้ยครับ เข้าไปดูคนไข้ ซึ่งตอนที่ผมวน ER เนี่ยก็ได้เข้าไปดูคนไข้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ต้องปฏิบัติงานในห้อง resuscitation room เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆ ปกติการทำงานของ ER เนี่ยจะทำงานเป็นกะ มีกะเช้ากะบ่าย แล้วก็เข้าเวรตอนเย็นอย่างเงี้ยครับ ตอนที่เราเรียนเนี่ยอาจารย์เขาก็บอกว่าโอเคงั้นลองทำงานเป็นกะดูลองจำลองสถานการณ์ว่าเอาสมมติว่าเราต้องไปเอ่ออยู่ในช่วงที่วนวอร์ดฉุกเฉินจริงๆ ไปทำงานในฉุกเฉินจริง ๆ อย่างเงี้ยครับจะเป็นยังไงบ้าง ก็จริงๆ ปกติเวลาอยู่ ER ก็ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับถ้าอยู่ในช่วงเช้าเพราะว่าเราก็จะนอนมาเต็มอิ่มแล้วเนอะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายกับช่วงดึกติดกันบางทีมันก็จะเหนื่อยได้บ้างนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่เหนื่อยเท่าพี่ Resident หรือว่าพี่ Extern ที่ต้องอยู่ข้ามวันไปจนถึงเจ็ดโมงเลยของอีกวันหนึ่งแต่ว่าวันนี้ก็เท่าที่เทียบกับวันอื่นๆ ก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ครับแล้วที่ทุกคนได้เห็นกันไปนะครับก็จะเป็นการดูแลคนไข้นะครับในห้องฉุกเฉินเนาะซึ่งก็จะมีการทำงานของทั้งพี่พยาบาลนะครับอาจารย์แพทย์พี่แพทย์ประจำบ้านนะครับแล้วก็พี่เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งดูแลคนไข้อย่างเป็นองค์รวมเลยนะครับสิ่งที่นักศึกษาแพทย์อย่างเราเนี่ยสามารถทำได้นะครับก็คือการเข้าไปซักประวัติคนไข้แล้วก็ตรวจร่างกายคนไข้ครับเพื่อที่จะรายงานสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้กับอาจารย์แพทย์แล้วก็พี่แพทย์ประจำบ้าน ได้ทราบว่าเคสใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ใกล้จะเก้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมีเรียนต่อที่ตึกออร์โธปิดิกส์นะครับ ซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าห้องผ่าตัดออร์โธปิดิกส์นะครับ ซึ่งเป็นห้องผ่าตัดที่เกี่ยวกับข้อและกระดูกนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะต้อง scrub in เข้าไปในเคสผ่าตัดนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าวันนี้จะมีเคสอะไรน่าสนใจนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ย เราจะต้องไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีเขียวกันก่อน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับการเรียนครึ่งเช้าของผมก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมไปเข้าเคสมานะครับ เป็นเคส clavicular fracture หรือว่ากระดูกไหปลาร้าหักนั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าที่ของนักศึกษาแพทย์เนี่ยก็มีหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ scrub นะครับ ก็คือทำความสะอาดคนไข้นะครับ หรือว่าเข้าเคสนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ไปทำมานะครับ แล้วก็ยืน observe ครับ ดูว่าหัตถการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนคนไข้คนนี้ก็จะได้ดาม clavicle กลับไปนะครับ ดามกระดูกไหปลาร้ากลับไปให้ติดคงเดิมเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปกินข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวรอเรียนตอนบ่ายนะครับ หลังจากที่เราเสร็จภารกิจในช่วงเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาพักเติมพลังกันหน่อยนะครับในช่วงเที่ยง ตอนนี้เราอยู่กันที่รามาธิบดีคาเฟ่เทเรียนะครับ หรือว่านักศึกษาแพทย์เนี่ยชอบเรียกกันว่าโรงจืดนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่มีเครื่องปรุงให้เติมเลยนะครับ ก็จะได้ลดโซเดียมนะครับให้กับผู้ใช้บริการทั้งผู้ป่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษาแพทย์ด้วยครับ ขอเวลาไปพักเติมพลังนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงบ่ายอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมมีเรียนอะไรในช่วงบ่ายนะครับ ครับก็หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยง ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลงชื่อเพื่อเข้าเรียนวิชาต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเรียนวิชาที่เราเรียกว่า อี บี เอ็ม หรือว่า Evidence Based Medicine นั่นเอง แล้วก็จะเรียนวิชาการค้นคว้าข้อมูล แล้วก็การ appraise หรือว่าการตีความบทความต่างๆนะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านี้นะครับไปช่วยดูแลคนไข้ครับ เดี๋ยวเราไปลงชื่อกันเลยนะครับ
คนไทยเป็นเบาหวานเท่าไหร่ คนไทยเป็น hypertension เท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มของ descriptive study Prognosis ที่จะมีการสรุปให้ในวันนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือหลังจากเป็นโรคแล้วนะครับ แล้วคนไข้เนี่ย จะเหมือนกับว่าจะดำเนินโรคต่อไปยังไง
ครับ ตอนนี้เราก็เลิกเรียน อี บี เอ็ม แล้วนะครับ ก็ประมาณ สี่โมงนิดๆนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราเรียนการวิจารณ์ paper ที่เกี่ยวกับ Risk นะครับ แล้วก็ paper ที่เกี่ยวกับ Systematic Review ไปนะครับ ก็มี paper เกี่ยวกับการติด Smart Watch นะครับ เพื่อดูการเต้นของหัวใจผิดจังหวะด้วยนะครับ ก็วิจารณ์กันไปแบบทดสอบนี้ยากมากเลย แต่ว่าก็พอทำได้อยู่ครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปเข้าเวรกันที่ ER นะครับ ไปเลย ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ER นะครับ ก็จะสังเกตว่าช่วงนี้นะครับ มีญาติผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่สามารถที่จะให้ญาติผู้ป่วยเนี่ยเข้าเยี่ยมได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยข้างในกำลังยุ่งกันอยู่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยพี่พยาบาลแล้วก็พี่ Resident ปฏิบัติงานกันนะครับ อาการนำของคนไข้เนาะที่มาห้องฉุกเฉินส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเหนื่อยอย่างเงี้ยครับหอบเหนื่อยอันนี้เจอบ่อยมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นหอบเหนื่อยจากโรคหัวใจหอบเหนื่อยจากโรคปอดของเขาอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไปแยกเนาะว่าเป็นหอบเหนื่อยจากอะไรจากการซักประวัติตรวจร่างกายอย่างเงี้ยครับอันนี้เจอบ่อยมากเลยที่ผมเจอนะครับอันที่สองก็เจ็บหน้าอกอันนี้ก็เจอบ่อยครับแล้วก็อีกอันนึงที่อาจจะไม่ได้พบบ่อยมากเนาะแต่ว่าก็พบบ่อยเหมือนกันเช่นซึมหรือว่าแขนขาอ่อนแรงอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องนึกถึงสภาวะในสมองซึ่งอาจจะเป็นหลอดเลือดในสมองตีบตันหรือว่าหลอดเลือดในสมองแตกอย่างเงี้ยครับหรือที่เรารู้ๆกันเรื่อง stroke ประมาณนั้นครับ อุปสรรคผมคิดว่าน่าจะเป็นความตื่นเต้นมากกว่าในบางครั้งเนาะที่เราเป็นนักศึกษาแล้วเราอาจจะยังไม่เคยเจอเคสที่มันฉุกเฉินจริงๆที่แบบมันต้องเร่งรีบมากๆในครั้งแรกๆอะครับที่เจอพี่พยาบาลกับพี่ resident เขาเข้าไปกรูกันแบบเข้าไปแบบเอ่อ approach คนไข้อย่างเงี้ยครับแล้วพี่เขาทำงานกันเร็วมากเราอาจจะ ไม่รู้ว่าในตอนนั้นเรามีบทบาทหน้าที่อย่างไรอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอค่อยๆเอ่ออยู่วอร์ด ER ไปก็พอปรับตัวได้บ้างว่าโอ้เราจะต้องรวดเร็วนะเราจะต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ ก็ก็เป็นอีกแนวหนึ่งเพราะว่าอย่างวอร์ดอื่นๆเช่นอายุรกรรมหรือว่าวอร์ดทั่วไปอะครับเราก็จะสามารถเอ่อ ช้าได้นิดหน่อยรอรอแลบก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้จะต้องค่อนข้างรวดเร็วครับแล้วก็คิดเร็วทำเร็วประมาณนี้ครับแต่ว่าต้องถูกต้องด้วยครับประมาณนั้น สำหรับเคสที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็คือวันหนึ่งผมอยู่เวรนะครับ ก็คืออยู่เวร ER เนี่ยแหละ ตอนเย็นๆถึงดึกๆ ก็มีเคสเข้ามาเป็นเคสที่คนไข้ซึมแล้วก็หมดสติแล้วก็แขนขาอ่อนแรงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะคิดถึง stroke เป็นหลักเนอะอย่างคนไข้ที่อายุเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ คนไข้คนนี้เป็น stroke แล้วก็เหมือนกับมีติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็ค้นพบว่า เอ้ย เหมือนหัวใจขาดเลือดเลย ซึ่งเราต้องนึกถึงสภาวะที่หลอดเลือดหัวใจแดงใหญ่อะครับ จากหัวใจมันฉีกขาด ก็ทำให้เกิด stroke ได้ เกิดหัวใจขาดเลือดได้อย่างเงี้ย ตอนนั้นพี่เขาเหมือนแบบไปอัลตราซาวด์หัวใจเราเรียกว่า เอ็กโค นะครับ ก็พบว่าไอตัวของ ฐานของหลอดเลือดแดงใหญ่อะครับ มันโตผิดปกติ ก็ส่งคนไข้ไป ซี ที ดูอะไรเงี้ยครับ เหมือนวิธีคิดอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นที่พี่เขาเข้าไป approach คนไข้ค่อนข้างประทับใจมาก เพราะว่าแบบเออนึกถึงโรคนี้แล้วก็แบบไปดู ไปพาคนไข้ไปแบบดู ซี ที เลยอะไรเงี้ยครับ เป็นเคสที่แบบลุ้นระทึกมากครับ เพราะว่าคนไข้แบบถ้ามันอย่างนั้นจริงคนไข้จะต้องไปผ่าตัด จะต้องไปมี plan อื่นๆ เยอะมากมายก่ายกองอย่างเงี้ยครับ แต่ก็โชคดีที่คนไข้ไม่ได้เป็น เส้นเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดครับ <laughs> เท่าที่เรียนมาตอนปีสี่และปีห้านะครับ ผมสนใจเกี่ยวกับอายุรกรรมครับ logic ในการคิดหรือว่าระบบระเบียบในการคิด หรือว่าการหาสาเหตุ การรักษาอย่างเงี้ยครับ หลาย ๆ อย่างในอายุรกรรมทำให้ผมรู้สึกทึ่งในการว่า เอ้ย เราเจอได้ด้วยว่าคนนี้มาด้วยลักษณะแบบนี้ เป็นโรคนี้ได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เหมือนแบบพอเราเห็นแล้วก็โอ้มีสิ่งนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วย แล้วในฐานะของแพทย์อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ท้าทายและผมรู้สึกว่าอายุรกรรมตอบโจทย์ในส่วนนี้ของผม ก็เลยทำให้ผมชอบอายุรกรรมครับ วิจัยดีกิจกรรมเด่น เป็นแพทย์ในแบบของตัวเอง อยากเป็นหมอต้องที่รามาธิบดีครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นหนึ่งวันของนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ห้าคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ อี พี หน้าจะเป็นใครอย่าลืมติดตามกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนกินของอร่อยๆแล้วก็ไปอ่านหนังสือต่อก่อนนะครับ เราเจอกันครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช เป็นที่ที่เรามาเป็น extern หรือวนนอกกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มราวเราก็จะมาดูก่อนนะ วันนี้เองเราก็มี สิบเลยเหรอ คุณหมอตรวจท้องหน่อยนะ คนเก่งเก่งจังเลย นอกจากการเป็น extern ที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ปันก็เป็นผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลด้วยค่ะ
อยากเป็นหมอต้องที่รามาธิบดี